โรส วาไรตี้ ขยี้ข่าว ดราม่าทุกเรื่องราว ที่นี่ทุกวัน
ไม่อยากให้ไปนะครับ แล้วไปอยู่ทำไมนะครับ สร้างแต่ปัญหา สร้างแต่ความวุ่นวาย สร้างแต่เรื่อง เลิกพูดถึงเขาสักวันได้ไหมล่ะ ได้ไหมคะ ได้ไหมคะ บ่ได้แล้วค่ะ ช่องก็ช่องข่อยเนาะ บ่แม่นหนังหน้าแม่ข่อยเด้อค่ะเด้อ มันก็สิมางึดติค่ะ เจ้าไปเป็นแม่ข่อยติ อีหยานบ่ <laughs> บ่แม่นหน้าแม่กูเด้อ อย่ามาบอกกูเซาเว้าติ โอ้ย อีห่ามึง หนังหน้ามึงบ่ได้คือหนังหน้าแม่กูเด้อ นะ อีห่ามึง <laughs> มึงเอาเงินให้กูใช้ติ อ๋อ พี่นิรนาม <laughs> มึงเอาเงินให้กูใช้ แม่นบ่พี่รอน <laughs> พี่รอนของหนู วันนี้สิไปเพชรบุรีพี่เอ้ย พี่รอน <laughs> อ๋อ บูมน้อย สวัสดีครับ บูมน้อย พี่ตั้มสวัสดีครับ เอาไปสนับสนุนบูมน้อยด้วยนะ แต่ผลิตภัณฑ์นะ ซื้อบ่มีนะ ก็ซื้อข่อยก็ได้ครับพี่น้องเอ้ย FC นะ <laughs> ซื้อกาแฟก็ได้ กาแฟแล้วถือคักกูได้กาแฟ ขี้ดีครับพี่น้อง FC ถ่ายดีเด้อ <laughs> มันขับถ่ายดีนะ กาแฟบูมนี่ เข้าห้องน้ำจวดโลดครับพี่น้อง FC โอ้ ได้ขานดูได้ <laughs> ชอบ แต่ว่าหมดไวโพด <laughs> พี่ยังซื้อให้สี่กล่องเบิดแล้วนะพี่น้อง FC คักๆ นะ พอลี่มันชอบกิน มันถ่าย ระบบขับถ่ายมันดี นะครับ พี่น้อง FC นะครับ มันเป็นแบบนั้น ทีนี้ เอา เขาก็ด่าเนาะนะครับ มาบอกข่อย ช่องก็ช่องผม ใช่ไหมล่ะ นะ มาพูดให้ผมบาดนี้ มันเป็นหยังจะมาเว้าใส่ข่อยบาดนี้ ช่องก็ช่องข่อยแหม ข่อยอยากเว้ามันพื้นที่ส่วนตัวของข่อย ข่อยจะว่าหยังก็เว้าแล้ว ช่องข่อยเนาะ นะครับ พี่น้อง FC มึงจะมาย่างนะกู แม่นบ่ล่ะ มึงก็ไปบอกลูกมึงพุ้น บอกตัวเองก่อนไหม พี่แอนนี่ สวัสดีครับ <laughs> กาแฟบูมมาล่ะ ถ่ายดีครับ ถ่ายดีเด้อพี่เอ้ย ฟังช่างตั้มพูดคำขัน อีหลีเด้อพี่รอนเด้อเนาะ พี่รอนซื้อเด้อกาแฟเด้อ ซื้อน้องกินเด้อ สั่งนำบูมเด้อ สักสี่กล่องก็พอ โปรหนึ่งก็ได้ สองก็ได้เด้อ <laughs> คักก็ได้พี่รอนเด้ มันขับถ่ายดี มันทำให้เราผอมด้วยนะ มันขับถ่าย มันระบบขับถ่าย ถ้าคนเราระบบขับถ่ายดีเนี่ย อันร่างกายเรามันจะดีด้วย โบจ้า จ้า ขอบคุณมากครับพี่รอน อยู่ดีมีแฮงเด้อครับผมนะ ระบบขับถ่ายเฮาก็สิดี ร่างกายเราจะสดชื่นไง คือหน้าปวดขี้นะ เข้าใจอยู่บ่ มันน่ะบ่ขี้นะ มันขับถ่ายบ่ดีนะ เข้าใจบ่ นะ มันหน้าเฮาก็มันสิบ่บึ้งตึงคืออีหยวกอะนะ เห็นบ่ หน้ามันเป็นจั่งซั้น <laughs> โอ้ย ตายแล้ว บัดนี้เพิ่นมาฮ้ายแทนลูกเพิ่นได้ครับ บัดนี้ นะ ถ้าไม่พูดเขาสักวันนี่จะตายเหรอครับ เพิ่นว่า ว้าย ครับพี่น้อง ตายบ่ตายมันก็เรื่องของกูเนาะ กูจะเว้าเนาะ เวลามึงล่ะ เอามึงไปพูดให้เขา พ่อพระเอกแม่นางเอกหรือคนนั้นคนนี้ เอาคลิปมาพูด มึงไม่ว่าไม่พูดถึงเขา มึงจะตายเหรอ มึงไม่พูดถึงเขาสักวัน เอาลองไม่พูด ลองไม่ทำคลิปสักวันสิ มีวันไหนไหมมึงไม่ทำคลิปไม่ทำอะไร อีสัตว์ มีวันไหนไหมมึงไม่ทำคลิปไม่ทำอะไร พูดอะไรเข้าตัวเองด่าตัวเองนะนี่พี่เอ้ย นะครับเนาะ พูดอะไรทำอะไรเนี่ยมันเข้าตัวเองหมด แล้วมันล่ะ โอ้ย เบื่อมันครับ <laughs> ใช่ ใช่ไหมล่ะเนาะ บูมน้อย ใช่ไหม ถ้ามันไม่พูดถึงเขา ไม่พูดถึงเขาสักวันหนึ่ง เอา กูว่าตายเลยมึง มึงไม่ต้องมาบอกกูหรอกนะ นะครับ ไม่ต้องมาบอกกู นู่นเนี่ยลูกมึงจะตายนู่น มึงรู้ไหม ลูก <laughs> มึงอยู่ในหมู่บ้านไม่ได้แล้ว เพราะการกระทำของมัน มันจะอยู่ได้ไหมทีนี้ มันถูกกับใครบ้าง เถียงเข้าไป เถียงแทนลูกน่ะนะ เลียเข้าไปหีมันน่ะ ลูกสาวมึงนั่นน่ะ เลียเข้าไป <laughs> คือเดียวกับควายเลียเกลือแร่เนาะ แลบๆ เนาะ โอ้ กูเห็นควายเลียเกลือแร่ เดี๋ยวพี่ไปหาเหมือนนะครับ บอก นะ มันเป็นแบบนี้นะครับนะ สวัสดีทุกคนนะ สวัสดีทุกท่านนะ ทุกกำลังใจ ตอนนี้ก็ลูกสาวมันอยู่ไม่ได้แล้วครับ อยู่ในหมู่บ้านไม่ได้ครับ พี่น้อง FC หนึ่งก็ไม่ถูกกับใครไงครับ คนที่เป็นเพื่อนนะครับ คนที่เขาเคยหวังดี ปกป้องมาโดยตลอด อย่างที่พี่รอนพูดไง ที่เมนเขา ผมรู้ว่าพี่รอนว่า อีตีนอุ้มหมูนี่มันจริงใจ อีตีนอุ้มหมูนี่มันจริงใจ พี่รอนก็น่าจะรู้ดี เพราะอยู่ในวงการนั้นมานาน นะ <laughs> แม่นบอกพี่เพียรศรี อยู่ในวงการนี้มานาน พี่รอนรู้ดีนะครับนะ ผมเข้าใจ อันนี้ผมไม่ได้เถียงพี่รอนเลย มันปกป้อง แม้กระทั่งเจ้าหน้าที่เข้าไปบ้านมัน <laughs> โอ้ พี่แมว สวัสดีครับพี่แมว เอาฝากติดตามช่องพี่แมวด้วยนะ <laughs> นะครับ พี่นิรนามด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ พี่น้อง FC นะ ดูคลิปดูไลฟ์พี่เขาด้วยนะ มันก็เป็นแบบนี้แหละครับนะ <coughs> แล้วทีนี้นะครับ พี่น้อง FC แล้วจะอยู่กับใครได้ครับพี่น้อง ผมอยากให้พี่น้องนะครับนะ ฟังนะครับ พี่น้อง FC อยากให้พี่น้องฟังนะครับ พี่น้อง FC นะ เดี๋ยวผมจะให้พี่น้องฟังว่าชาวบ้านเขาไม่เอา พูดเป็นเสียงเดียวกัน ใช่ค่ะ เขารักมันจริงใจกับเขา แต่ก็ทำได้เนาะ ใช่พี่รอนนะ แต่มันทำได้พี่ มันทำได้ แต่เขาจริงใจ ทุกคนต่างจริงใจ แม้กับพี่ พี่นี่พี่ก็จริงใจ ผมเชื่อว่าพี่จริงใจ ทุกคนก็จริงใจ ร้อยเกินก็จริงใจนะครับ คนที่อยู่กับมัน ผมเชื่อไว้เลยครับ วันนั้น วันที่รถร้อยเกินเสีย เขามาหาตัวเองครับพี่น้อง ถ้ามีความจริงใจต่อกัน มีความรักต่อกัน เอ้า รถเขาเสีย ก็ไปตามช่างสิ อ้าว รถเสียเขาอยู่ป่าอ้อยอยู่ป่าเลา ให้เขาไปตามช่างติ ให้เขาย่างไปติ อีห่ามึง นี่แหละครับ มันเป็นที่ความพูดที่ง่ายเกินไป เอาใจเขาใจอะไร น้ำใจไง น้ำใจมีไหมครับคนเรา เขาจะมาหาตัวเอง อยู่ไส อยู่หม่องใด เดี๋ยวสิลงไปหาเด้อ สิไปเบิ่งบ่เป็นช่าง เอา เขาอยู่แบบไหน เขาลำบากไหม พี่ธีรพล สวัสดีครับ พี่รัตนา พี่อุบล นะครับ ส่วนคุณน้อย คุณเนตยา นี่แหละครับความจริงใจ ผมก็เชื่อว่าร้อยเกินก็จริงใจ มาขายผลิตภัณฑ์ มาขายนั่นขายนี่ช่วย แต่ผลสุดท้ายเห็นไหมครับ ผลสุดท้ายคืออะไร ผมพูดได้เลยครับ ทุกคนต่างคนต่างจริงใจที่ออกมานะครับ แล้วพี่น้อง พี่รอน ร้อยเกิน ก็หลายๆ คนนะครับ พี่น้อง FC นะ ที่ออกมาจากตรงนั้นได้อะไรไหม ไม่ได้อะไรเลย มีแต่ความเจ็บช้ำน้ำใจ เพราะอะไรครับ ทุกคนต่างจริงใจ ไม่ว่าจะเป็นพยานปากโท ตีนอุ้งหมู อีบุญบ่มี บ่ อีบุญบ่มี เย้ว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  เอ้ย ตายแทนได้แต่ละคนทีนี้ เห็นไหม ผลสุดท้ายทีนี้ พอหมดผลประโยชน์ไสหัวไป นี่แหละครับ พี่น้องที่มันเจ็บใจ ที่มันเจ็บจิต ที่มันเจ็บทรวงทีนี้ มันเป็นแบบนั้นจริงๆ รถเขาเสีย สิไปหาสิแตกหยัง เอาซื้อเหล้ามาสิแตก อีบุญบ่มีพุ้นน่ะ ไปเอาไป ไปเซ็นเฮือนเจลี่เลย เดี๋ยวกูจ่ายลงบัญชีกูพุ้น มึงจะกินลี่บ่ก็กินเสือพุ้น พากันไลฟ์สดเปิดเพลงบุ้มๆ อยู่บัดนี้ อ้าว เห็นไหม อันนี้